สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ หลายๆคนจะเห็นข่าวแล้วซิงซิงนักแสดงจีนที่โดนหลอกมาที่ไทยที่เป็นทางผ่านแล้วสุดท้ายก็โดนล่อไปที่พม่า ตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาก็ยังมีความคลุมเครือว่าเฮ้ยหรือว่าโดนหลอกมาที่ไทย เริ่มแรกที่มันโด่งดังก็คือมาจากแฟนสาวเขาเอามาโพสต์แฟนสาวของซิงซิงที่เป็นดาราชายดาราจีนคนนี้แฟนสาวไปโพสต์ในเวยปัวนั่นแหละแล้วโด่งดังมาก คนกดไลค์เป็น เจ็ดแสน กว่าในเวยปัว พอเกิดเรื่องเสร็จก็จะเห็นว่าแฟนเขาตั้งใจมากนะแฟนคือติดตามมากแฟนเอาแชทมาเปิดเลยแชททั้งเป็นแชทที่แฟนเขาคุยกับซิงซิงแล้วก็เป็นแชทที่แฟนของเขาเนี่ยคุยกับทางที่โกงอ่ะคนที่จะล่อไปทำงานล่อว่าเป็นการแสดงเพราะว่าซิงซิงเป็นนักแสดงอยู่แล้วแฟนก็เลยเอามาโพสต์ทั้งหมดว่าซิงซิงคือใครซิงซิงคือนักแสดงคนหนึ่งที่มีผลงานแสดงหลากหลายมากแล้วซิงซิงก็คิดว่ามีงานที่ประเทศไทยแล้วไอคนที่ล่อไปเนี่ยก็คือใช้ชื่อว่า จี เอ็ม เอ็ม Grammy แน่นอนว่าเป็นแกรมมี่เถื่อนแน่นอนแล้วก็ไม่ได้ใช้โลโก้แกรมมี่นะจะเห็นว่าใน WeChat โดนหลอกใน WeChat เป็นแอปแชทของจีนคือเบื้องหลังมันก็แปลกอยู่นะจริงๆการตามล่าของรัฐบาลจีนตามล่าง่ายมากใช้ WeChat ซึ่งรัฐบาลจีนคุมคุมสื่อโซเชียลทั้งหมดของจีนแล้วก็ไม่ให้สื่อภายนอกเนี่ยเข้าไปใช้ไม่ให้เสรีอ่ะแปลว่ารัฐบาลจีนสามารถควบคุมอะไรก็ได้ก็แค่รัฐบาลจีนก็แค่ไปตามไอ้บัญชีเนี่ยบัญชี จี เอ็ม เอ็ม Grammy เถื่อนเนี่ยว่าเบื้องหลังใครเป็นคนใช้ ไอ พี อะไร ไอ พี โอเคถ้ามันซ้อน ไอ พี ก็ไปสืบไอ้ที่ซ้อนมาจากไหนแล้วก็ย้อนย้อนไปเรื่อยๆมันย้อนได้ระดับรัฐบาลยิ่งรัฐบาลจีนโอ้โหเก่งเรื่องอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นเนี่ยทำได้แต่ถ้าสุดท้ายคุณทำไม่ได้คุณก็ไปขอให้สหรัฐช่วยแค่นั้นตามสืบมันง่ายมากสำหรับระดับรัฐเนี่ยแหละทีนี้แฟนก็เลยแคปมาให้ดูว่าเขาคุยอะไรบ้างจริงๆถ้าดูจากแชทก็เห็นว่าแฟนเขาเนี่ยลังเลฝ่ายหญิงน่ะที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยเขาลังเลตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยเหรอทางฝั่งผู้ชายก็บอกเฮ้ยปลอดภัยเพราะว่าฉันก็ได้เช็คแล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไงนะบริษัทนี้ก็มีผลงานอยู่นะนู่นนี่นั่นก็เลยเชื่อแต่ถ้าย้อนกลับไปมีคนเคยโดนเหมือนกันแต่ไม่เนียนอันนั้นไม่เนียนฮะรอบนี้จะเห็นว่ามีการพัฒนารอบก่อนเป็นดาราสาวอีกท่านหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าตัวเองก็โดนแบบเดียวกันเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวเองเห็นว่ามันแปลกๆเพราะว่ามันดันไม่มีบทไม่มีการคุยเรื่องค่าตัวแล้วก็ไม่มีลายน้ำอะโลโก้บริษัทอะไรประมาณนั้นไม่มีการเซ็นสัญญาก็เลยแปลกๆอยู่ๆจะให้ไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ไปสุดท้ายก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเป็นปลอมอะโดนโกงนั่นแหละล่อมาไทยเหมือนกันอันนั้นไม่เนียนไงแต่หลังๆเขาปรับเห็นไหมอันนี้ซิงซิงก็เลยโดนล่อมาแต่สุดท้ายแล้วแฟนสาวซิงซิงก็ยังไม่ไว้ใจก็จะเห็นว่าเขาจะคอยติดตามตลอดคุยในแชทกันตลอดเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็คือเห็นว่าตำแหน่งอยู่ตรงชายแดนของไทยกับพม่าแล้วก็ขาดการติดต่อแฟนเขาโทรไปเนี่ยก็ไม่รับซึ่งแฟนเขาเนี่ยน่ารักมากดีมากนะเป็นแฟนที่หลายๆคนอ่ะชาวจีนชาวเน็ตหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าถ้าแฟนแบบนี้คุณต้องรักษาให้ดีหลังจากคุณกลับไปต้องดูแลเขาอย่างดีอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนเขาตั้งใจทำมากดูจากรูปรูปพวกนี้ก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะเป็นรูปที่แบบทำเป็นแนวยาว screenshot แบบยาวเอามาต่อกันแล้วก็ให้ดูรายละเอียดแผนที่เนี่ยว่ามันตำแหน่งณตรงไหนจุดนี้ณเวลานี้มาณเวลานี้ทำให้คนที่เห็นเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถช่วยตามต่อได้ง่ายทำให้ตำรวจเนี่ยทำงานง่ายขึ้นทรงๆนั้น แชทก็จะมีเขียนแชทฝั่งนี้เป็นฝั่งของใครฝั่งนี้เป็นฝั่งของใครอ่ะสีเขียวฝั่งขวาคือฝั่งซิงซิงฝั่งซ้ายคือฝั่งที่มาล่อเขาไปอะไรทรงๆนั้นแฟนเขาดีมากแล้ววันที่เกิดเหตุวันนั้นเนี่ยคือวันที่สามวันที่ซิงซิงเนี่ยเดินทางจากเซี่ยงไฮ้จากจีนมาที่กรุงเทพประเทศไทยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยคือวันที่สามวันนั้นก็มีการคุยกันต่อเนื่องมาแต่เช้าตรู่เห็นว่าน่าจะประมาณตีสามตีสี่มาที่นี่แล้วก็ภายในวันเดียวกันเนี่ยแหละก็เดินทางไปไกลถึงชายแดนไทยพม่าตอนนั้นเนี่ยพอแฟนรู้สึกเอะใจแปลกใจแฟนก็เลยมีการติดต่อตำรวจนะที่เราเห็นแฟนเขาโพสต์เนี่ยคือวันที่ห้าใช่ไหมฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยแฟนเขาเอะใจพอติดต่อไม่ได้เสร็จก็มีการติดต่อตำรวจในเซี่ยงไฮ้แล้วก็มีการติดต่อกงสุลจีนในเชียงใหม่แล้วก็ติดต่อสถานทูตจีนในกรุงเทพอีกติดต่อสามที่เลยนะแจ้งความตำรวจไว้ติดต่อสถานทูตติดต่อกงสุล ซึ่งเขาก็มีหลักฐานว่าเขาโทรจริงๆนะวันนั้นเลยวันที่สาม ก็จะเห็นว่ามีสายนึงไม่ได้รับหลังจากนั้นก็ค่อยรับเนี่ยแหละแฟนเขามีการติดตามตั้งแต่ช่วงแรกแล้วจนกระทั่งสุดท้ายเอาไม่อยู่อ่ะเพราะว่าพยายามทุกวิถีทางแล้วก็เลยขอให้โซเชียลช่วยก็เลยเอามาโพสต์ในวันที่ห้าแล้วสุดท้ายล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้มีการได้ตัวมาแล้วมีประกาศข่าวออกมาก่อนว่ามีรูปซิงซิงออกมาแล้วภาพออกมาว่าเออสภาพเป็นแบบนี้นะโดนโกนหัวนะแล้วก็มีการติดต่อเพื่อส่งมอบตัวกันสุดท้ายก็ได้ตัวมาแล้วตำรวจไทยตำรวจไทยเป็นคนช่วยเหลือมาจนได้จากฝั่งพม่านะ ประสานงานจนได้ตัวมาแล้วก็ส่งมอบตัวที่แม่สอดพาตัวมาแล้วก็มีการมาสัมภาษณ์สื่อก็ถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์ว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งซิงซิงก็เล่ารายละเอียดบ้างแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือเป็นประเทศปลอดภัยอ่ะเขาก็โอเคมากถ้ารอบหน้าเนี่ยมีโอกาสก็จะมาเที่ยวที่ไทยแต่ว่านี่ไม่ใช่ความผิดไทยแต่มันดันมีคนเอาไปโพสต์เป็นความผิดไทยจนคนเอาไปเข้าใจผิดกันเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไทยก็ทำได้ดีมากตำรวจไทยทำได้ดีมากทั้งที่ตำรวจไทยอาจจะไม่ยุ่งก็ได้เพราะประกาศไง เราแค่ประกาศออกมาว่าเขาข้ามไปฝั่งพม่าแล้วแล้วก็จบเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจีนเพราะเขาคือพลเมืองจีนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจีนในการปกป้องพลเมืองเขา รัฐบาลจีนสนิทกับพม่าไม่ใช่หรอก็ควรจะไปคุยกับพม่าง่ายสิมันก็ไม่น่าซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากอะไรติดตามไอ้บัญชี WeChat ที่ผมบอกไปช่วงแรกติดตามได้ง่ายแต่ไทยก็ช่วยนะตำรวจไทยก็ไปช่วยเอาตัวมาจนได้ซึ่งทั้งที่ไม่ต้องก็ได้แล้วก็รวดเร็วด้วยวันที่เจ็ดก็ได้ตัวแล้วยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะว่าอยู่นานก็จะทรมานเนี่ยมาโดนโกนหัวแล้วก็ขามีอะไรแปลกๆมีปันๆอะไรแดงๆไม่รู้โดนทำอะไรบ้างนะแต่ก็มีนะที่เอาไปแล้วโดนทำร้ายมีคนจีนเยอะมากที่โดนหลอกไปแล้วโดนทำร้ายโดนบังคับไม่ให้กลับ หลอกว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนหรือยอดมันถึงสักกี่ล้านแล้วก็ได้กลับสุดท้ายก็ไม่ได้กลับก็มีเหมือนกันเนี่ยแหละไทยก็ช่วยแต่สุดท้ายแล้วก็มีคนไปโพสต์ให้เสียหายคนจีนในเวยปัวคือไม่ใช่คนจีนทุกคนจะคิดแบบนี้นะอันนี้คือหนึ่งในนั้นเฉยๆที่พยายามจะใส่ร้ายไทยไม่รู้ใครอยู่เบื้องหลังนะ บอกว่าเนี่ยเขาพิมพ์มาเลยบอกว่าตอนนี้รัฐบาลไทยไม่ยอมให้ซิงซิงกลับไป จนกระทั่งต้องติวเข้มรัฐบาลไทยพยายามจะไปติวเข้มซิงซิงให้พูดในแบบที่ต้องการให้พูด หลักๆคือสามข้อเขาบอกข้อแรกก็คือรัฐบาลไทยต้องทำให้แน่ใจก่อนว่าเพื่อให้แน่ใจว่าซิงซิงเนี่ยจะไม่ไปเล่าความจริงให้ซิงซิงเนี่ยเปลี่ยนเรื่องราว จากเรื่องราวเดิมที่แบบว่าโดนไทยหลอกมาก็ให้เปลี่ยนเป็นว่าอ๋อตัวเองเนี่ยพลาดเองพลาดหลงเข้าไปในพม่าเองอะไรแบบนั้น พยายามบิดความจริง ซึ่งความจริงเขาก็ไปพม่าโดนหลอกไปพม่านะ แต่อันนี้พยายามจะบิดว่าความจริงอ่ะคือล่อที่โดนหลอกที่ไทย ล่อมาไทย แล้วให้เปลี่ยนเรื่องอะไรทรงๆนั้นนั่นคือข้อแรก ข้อที่สองก็คือไทยเนี่ยกลัวผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของตัวเอง เพราะว่าปีหกเจ็ดเนี่ยไทยมีการท่องเที่ยวสิบล้านคน ปีหกแปดไทยเหลือการท่องเที่ยวแค่หกล้านกว่าคน ปีนี้ไทยต้องทำยอด ไทยก็เลยกลัวเนี่ยมันจะส่งผลต่อการท่องเที่ยว ข้อที่สามก็คือว่าช่วงปีหกแปดนี้ไทยจะมีการจัดงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ การกินอาหารเพื่อสุขภาพอะไรก็ตามไทยก็กลัวได้รับผลกระทบอะไรทรงๆนั้น สามข้อนี้ list มา ซึ่งถ้าคนไม่ไปตามข่าวก็จะเข้าใจก็จะเชื่อแบบนี้ ซึ่งมีคนเชื่อเยอะ ถ้าดูจากคอมเมนต์คนก็เชื่อเยอะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เลอะเทอะมาก เพราะถ้าคุณตามข่าวคุณจะเห็นได้ชัดว่าสื่อลงข่าวกันเยอะว่าก็ล่อมาที่ไทยไง ไทยเป็นทางผ่านสุดท้ายก็เข้าไทยอยู่ดี แล้วสุดท้ายก็ จี พี เอส ก็วิ่งไปที่ชายแดนไทยพม่า สื่อออกถ้ารัฐบาลไทยอยากจะจัดการเรื่องข่าวพวกนี้ไม่ให้ไทยไปเกี่ยวข้อง จัดการสื่อไทยก่อนเลย เพราะสื่อไทยคือเพิ่มความน่าเชื่อถือ ถ้าคนทั่วไปโพสต์อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสื่อโพสต์เมื่อไหร่มันคือความน่าเชื่อถือ เขาก็จัดการสื่อแต่ไม่ ไม่มีอะไรต้องจัดการ เพราะว่าความจริงก็คือเดินทางมาไทยจริงๆ แต่ไทยไม่ได้ไปโกงเขา สุดท้ายก็ต้องขับรถไปที่ชายแดน แล้วแฟนสาวเขาก็โพสต์อยู่แผนที่นั้นเห็นไหม ไปจบที่ชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็หายไปเลย แปลว่าตอนคุณอยู่ไทยเนี่ยปลอดภัยนะ อันนี้ก็เนี่ยแหละไปบิดแบบนี้แล้วทีนี้คนคอมเมนต์ก็ต่อว่าแหละว่าไทยเนี่ยไม่ปลอดภัย บางคนก็บอกว่าเนี่ยใครบอกว่าจีนไทยพี่น้องกัน จริงๆแล้วเนี่ยไทยกับพม่าต่างหากที่พี่น้องกันอะไรทรงๆนั้น ก็พยายามจะ discredit นั่นแหละ อันนี้ก็น่าจัดการนะ ถ้าจีนไทยพี่น้องกันจริงๆเนี่ย จีนก็น่าจัดการโพสต์นี้ด้วย เพราะมีคนรายงานไปแล้ว โพสต์นี้เพราะมีคนจีนที่ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยก็มีว่าไม่ใช่แบบนั้น เขาว่าโดนหลอกไปพม่าไทยไม่ได้เกี่ยว ก็เขาก็เขียนข่าวเขาก็ขึ้นอยู่ว่าไทยเป็นทางผ่าน อะไรแบบนี้ แล้วก็มีคนบอกว่ากดรายงานไปแล้วดูซิจะโดนแบนไหมทรงๆนั้น ก็แปลว่ามีก็มีคนจีนที่มองว่าแบบเนี้ยไม่ถูก เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงทรงๆนั้น ซึ่งอันนี้ไม่รู้เป้าประสงค์คืออะไร แต่ทีนี้พอไปดูบัญชีเขากดเข้าไปดูบัญชีเขาก็จะเห็นว่า โอเคละเขาน่าจะเป็นคนแบบนี้ เพราะว่าเขาก็ไปต่อว่าแฟนสาวซิงซิงอีก แฟนสาวซิงซิงคือทำดีมากช่วยอย่างดี ติดตามตั้งแต่วันแรกแจ้งความ ติดต่อกงสุลสถานสถานทูตในกรุงเทพ แต่อันนี้ก็ไปต่อว่าแฟนสาวเนี่ยทำไมไม่ติดต่อตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าคุณไปตามแฟนสาวเขาก็จะเห็นว่าเขามี การโทร โทรคุยกับกงสุลโทรคุยกับสถานทูตในไทยแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเลย วันที่สามหลักฐานอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ดูโดยรวมแล้วคนโพสต์น่าจะแนวแนวแบบ toxic อ่ะ มีพิษอ่ะ เป็นพิษความคิดเป็นพิษอะไรตรงๆนั้น ก็โอเคแหละ ก็เข้าใจละความคิดเป็นประมาณนี้ และความจริงอีกมุมหนึ่งก็คือว่า การที่คุณจะล่อคนหลอกคนมาในไทยล่อลวงในไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก เพราะถ้าอิงจากอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็โพสต์อีกแบบหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยทางซิงซิงเขามีโอกาสสามครั้งในการหนี แต่เขาก็ปฏิเสธทั้งสามครั้งก็คือพลาดนั่นแหละพลาดทั้งสามครั้งสามโอกาส โอกาสแรกก็คือว่าตอนอยู่จีนเนี่ยข้อมูลมันไม่ครบถ้วนมันดูแปลกๆ ดูไม่ได้ส่งอะไรละเอียดให้ แต่ก็ยังเชื่อนั่นคืออันแรก อันที่สองก็คือว่าพอมาถึงไทยแล้ว คุณจองโรงแรมไว้เนี่ยคุณควรจะไปพักโรงแรมคุณ แต่ดันไม่ได้ไปพัก อีกฝั่งดันอ้างว่าอ๋อต้อง อ่าเดี๋ยววันนี้มีการฉลองเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อยู่โรงแรมที่จองไว้ก็ต้องเคลื่อนตัวไปนั่นคือโอกาสที่สองโอกาสที่สามก็คือว่า ช่วงกลางทางที่คุณนั่งรถไปเนี่ยจากกรุงเทพเพื่อไปถึงชายแดนไทยพม่ามันใช้เวลาแปดชั่วโมงโดยประมาณนะ แปดชั่วโมงนี้เนี่ยคุณมีแวะเซเว่นกินแฮมเบอร์เกอร์เพราะว่าเขาก็มีบอกในแชทก็จะเห็นว่ามีแวะข้างทางกินนู่นกินนี่ นั่นคือโอกาสที่สามที่คุณมีโอกาสหนีได้แล้วถ้าคุณหนีออกมาจากรถก็จะมีคนพร้อมจะช่วยคุณแล้วพวกนี้ก็ไม่กล้าทำอะไรในไทยไม่กล้านะแล้วชาวบ้านก็จะช่วยเหลือคุณขอให้แจ้งตำรวจอะบอกเขา police police เขาก็รู้แล้วแต่สามโอกาสนี้พลาดแต่คือผมไม่ได้โทษนะไม่ได้โทษว่าคุณซิงซิงผิดเพราะว่ามันหลอกลวงมันมีหลายรูปแบบแต่แค่พยายามจะโต้แย้งโต้แย้งว่าจะสื่อว่าไทยไม่ปลอดภัยอะไรแบบนั้นแต่ความจริงแล้วเห็นไหมเหตุมันไม่ได้เกิดที่ไทยไทยเป็นแค่ทางผ่านถ้าคุณหนีลงมาจากรถคุณจบคุณจบเลยแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือเรื่องแฟนสาวนั่นแหละถ้าเราดูจากแชทก็เห็นว่าแฟนสาวก็ ก็พิมพ์อะพิมพ์บอกว่ามันปลอดภัยจริงหรอเพราะแฟนสาวก็กังวลถึงได้เห็นไงพอติดต่อไม่ได้เสร็จแฟนสาวรีบแจ้งความอ่ารีบติดต่อสถานทูตเลยแปลว่าแฟนสาวก็เอะใจแบบ สุดๆอะติดตามแบบสุดๆเลยแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเป็นนักแสดงทำคนทั่วไปก็มีเยอะแยะคุณก็ไปหลอกได้เยอะแยะประชากรจีนเยอะแยะ เหตุผลเพราะว่าเขาไม่ได้เจาะจงหรอกอะเขาเอาทุกอย่างเลยใครก็ได้เอามาหมดก็เลยกลายเป็นว่านักแสดงเขาก็เอาคนทั่วไปเขาก็เอาเขาเอาไปเยอะแล้วแต่พอเป็นนักแสดงก็ต้องคัดนักแสดงที่กำลังลำบาก อ่ากำลังงานน้อยอ่าไม่ค่อยมีงานแล้วรายรับน้อยเนี่ยนักแสดงเหล่านี้ก็จะค่อนข้างต้องรับ งานนอกประเทศงานเดินไกลเนี่ยตรงไหนมีงานก็ต้องไปทำเพราะว่าหลังๆเห็นมีข่าวเหมือนกันว่าซิงซิงเนี่ยงานเขาน้อยลงเยอะก็เนี่ยแหละพวกนี้มันก็โกงทุกคนแหละอันไหนมีโอกาสก็หาโอกาสตรงนั้นอันไหนใช้มุกไหนได้เขาก็ใช้ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาอาจจะต้องอ้างว่ามุกอย่างอื่นแต่พอเป็นนักแสดงเขาก็ใช้มุกนักแสดงว่าเออตอนนี้มีงานนักแสดงถ้าคุณเป็นโปรแกรมทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เขาก็จะล่อคุณว่าตอนนี้มีการทำระบบอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาทุกอาชีพพวกโกงก็จะเอาทุกอาชีพเลยแล้วถ้าดูโพสต์ช่วงสุดท้ายของแฟนสาวเขาก็จะมีพูดถึงเรื่องหนังเรื่องนึงเพราะมันเหมือนหนังเรื่องนี้มากหนังเรื่อง No More Bets หลายๆคนจะเห็นหนังเรื่องนี้ผมก็ดูจนจบแล้วเป็นหนังที่สะท้อนความจริงมากซึ่งทำได้ดีทำได้ดีมากนะสะท้อนความจริงแล้วก็พยายามจะสื่อว่านี่คือความจริงเลยเพราะว่าตอนท้าย end credit ก็จะเห็นภาพที่เป็น footage ที่เป็นแบบตำรวจจีนจับคนมาจริงๆเล่าเรื่องราวนู่นนี่นั่นแต่มันจะมีผิดพลาดตรงที่ว่าเปิดเรื่องมาทำให้คนเข้าใจผิดหนังเรื่องนี้เนี่ยดูแอบๆจะใส่ร้ายไทยเพราะว่าเปิดฉากมาก็จะเห็นภาษาไทยเป็นป้ายป้ายถนนภาษาไทยซึ่งก็ทำผิดอีกป้ายถนนภาษาไทยคือพื้นหลังเขียวตัวหนังสือขาวแต่อันนี้ดันเป็นพื้นหลังขาวตัวหนังสือดำแล้วเขียนแปลกๆอ่ะป้ายไปทางซ้ายก็ไปอำเภอท่าหลวงป้ายตรงกลางตรงไปไปถนนสุขุมวิท ซึ่งท่าหลวงอำเภอท่าหลวงของลพบุรีมันคนละโยชน์กับสุขุมวิท สุขุมวิทมันวิ่งจากเส้นกรุงเทพไปทางขวาไปทางตะวันออก นะไปทางชลบุรีโซนนั้นลากยาวไปเลยแต่อันนี้ไปท่าหลวงมันคนละโซนเลย ก็ทำผิดพลาดแถมป้ายทะเบียนรถถ้าดูจากในหนังเรื่องนั้นเปิดเรื่องมาป้ายทะเบียนรถก็เป็นป้ายแนวแนวดำๆพื้นหลังดำๆก็น่าจะพม่านั่นแหละ แต่ก็มาทำให้มันสับสนทำให้มันซับซ้อนดูไม่เหมือนไทยป้ายก็ไม่ใช่ แล้วไทยเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมาแยกเลนมอไซค์อะไรแบบนั้นก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้ แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่หนังเรื่องนี้ออกก็คนจีนหลายคนก็ต่อต้านเรื่องการมาท่องเที่ยวไทย แล้วก็ท่องเที่ยวโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โซนเราเนี่ยแหละ ต่อต้านเพราะหนังเรื่องนี้ ซึ่งในมุมนึงทั้งเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกถึงไทยหรอก แค่ไอ้ป้ายถนนเนี่ยแหละ แต่ทั้งเรื่องเนี่ยสื่อถึงพม่าทั้งนั้น ทั้งหมดคือภาษาพม่าเลยอยู่ในพม่า แต่เหมือนเนียนๆน่ะ มันอาจจะมีแอบแฝงหรือเปล่าแฝงเรื่องทำลายการท่องเที่ยว แต่ถ้าทั้งเรื่องเขาสื่อแต่พม่าอย่างเดียวมันก็จบไง แต่ดันมีป้ายถนนภาษาไทยนั่นแหละ แต่เนี่ยแหละ อันนี้คือแฟนสาวของซิงซิงก็สะท้อนว่าคล้ายๆหนังเรื่องนี้ ซึ่งใช่แบบนั้นสะท้อนจากเรื่องจริง เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยการแก้มันง่ายๆ แก้จากไอ้ WeChat นั้นก่อน ไอ้แชทที่แชทมาทักงานอะที่อ้างว่าเป็นแกรมมี่เนี่ย รัฐบาลจีนต้องไปจัดการจัดการง่ายอยู่แล้ว หาตัวเป็นใคร ย้อนรอยไปถึงใคร เราก็เชื่อมกันไปเรื่อยๆ พวกนี้จะได้ไม่มาก่อกวนมาหาเรื่องมาล่อคนอีก แล้วในมุมผมเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมสงสัยมานานอยู่แล้วว่ารัฐบาลจีนน่าจะอยู่เบื้องหลังพวก ล่อลวง หลอกลวงไปทำพนันอะไรประมาณนั้น แม้ว่าคุณจะเห็นข่าว รัฐบาลจีนเนี่ยมีการจับอย่างต่อเนื่องใช่ แต่ผมว่าไอ้พวกที่โดนจับคือพวกที่ไม่ใช่รัฐบาลจีนเบื้องหลัง มันจะผมมุมผมนะผมไม่ได้บอกว่าเป็นความจริง แต่มุมผมคิดคือมันมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือรัฐบาลจีนสนับสนุนนั่นแหละ ในการดึงเงินคนนอกประเทศดึงเงินคนในประเทศ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยใช้เงินอย่างมหาศาลมากในการแข่งกับสหรัฐ ในการเอาเปรียบนู่นนี่นั่น สร้างนู่นสร้างนี่ เพราะว่าด้วยความที่สมองไม่เก่ง พอสมองเราไม่ดีเราก็ต้องใช้เงินเยอะ แต่พอเราสมองดีเราไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น สหรัฐสมองดีก็ไม่ต้องทุ่มหนักขนาดนั้น เพราะสมองเขาดี แต่เขาก็ทุ่มนะ แต่แค่ไม่หนักเท่าจีน แต่จีนเวลาจะทำอะไรสักอย่างให้เท่ากับสหรัฐเขาต้องทุ่มแบบมากกว่าสหรัฐเป็นหลายเท่า ถึงหลายสิบเท่าอ่ะ นี่คือความเหนื่อยของจีนทำให้ถึงต้องดึงเงินเห็นไหมมาหลอกเงินไทยโกงเงินไทย เห็นไทยทำอันนู้นทำอันนี้ดีก็ไปก๊อปปี้อะไรทรงๆนั้นอ่ะ นี่แหละผมก็เลยมองว่าพวกกลุ่มที่พนันออนไลน์ ส่วนหนึ่งเป็นของรัฐบาลผมมอง อีกส่วนหนึ่งคือคนทั่วไปที่อยากจะโกงเงินคนอื่นอยากจะได้รายได้ก็จะมีพวกนี้อีก ซึ่งพวกนี้ก็เนี่ยแหละรัฐบาลจีนก็จับเนี่ยเหมือนกรณีว้าแดง ในว้าแดงก็จะมีพวกจีนเถื่อนเหมือนกัน จีนเทาจีนทำผิดกฎหมายทำพวกพนันออนไลน์ก็โดนรัฐบาลจีนเนี่ยประสานงานจับไปเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นระยะนะ จะเห็นอย่างต่อเนื่องเลย นี่ไงความสัมพันธ์ก็ดีเหมือนกันจีนกับพม่าความสัมพันธ์ก็ดี พม่าก็มีอาวุธจีนนี่ทำไมจีนถึงประสานไม่ได้ทำไมถึงจัดการไม่ได้ทำไมคุณเลือกจัดการเฉพาะอะไรบางอย่าง หรือว่าจริงๆคุณอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ก็อย่าให้คนคิดว่าคุณอยู่เบื้องหลังก็ต้องจัดการให้หมด แก้ง่ายแต่ดูเขาไม่ได้ตั้งใจแก้ เพราะอะไร ก็ฝากไว้ให้คิดทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ